อย่าทอดทิ้งความหมาย
เอาว่าอะไรอ่ะ
เธอทอดทิ้งไม่ทอดสักก็ยังมีอะไร
แม่กับลูกจะ เต้นด้วยกันหรือเปล่า
ไหน
ก็อย่าทำอะไรไม่
มาลูกมา
เอาเร็ว
ได้
มาสวัสดีครับ
เอา เอาเร็วเอามาแล้ว
กางเกงเป็นสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนต้องใช้นุ่งกันเธอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนโอ้ยนี่ลูกแม่แต้นะ
อยากเสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉัน
เนี่ยสวัสดีครับ
เอาเร็วเร็ว
นุ่งกันเธอยังมีทุกอย่างเสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันเก่ง
เห็นไหม เออลูกชายฉัน
เก่งเก่ง
ไอ้มันมากวนสวัสดีครับ
เอาเร็วเร็วเอาเร็ว
เธอต้องการอะไรบอกมาได้ไหมแล้วเพื่อนเป็นเพื่อนรู้ใจ
อ๋อ เหรออันนี้มันหู
ว่าทำอะไรไม่ได้
อันนั้นหูอันนั้นหู เดี๋ยวหูมันจะหูเป็นบางครั้ง
ไอเทียนอะ อย่างน้อยเป็นคนดีนะ ผมโง่ดี
ลึกเนาะเวลาของมัน
ตัวนึงเลยกัน
เอากับแกเหมือนกันน่ะ มานั่งลงลูกนั่นนี่บอกนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงลูก นั่งลง เอาออกไหมนั่งลง
เร็ว
รอเขาต้องใจเย็นนั่งลงอันนี้ มันจะใจห้อนไงมาตัวนี้นะ นั่งลงเดี๋ยวไม่ให้ ตัวต้องใจเย็นนั่งลง นั่งลงลูกเด็กดี ครับสวัสดีครับเนี่ยกว่าจะได้มันครับเด็กดีของแม่
คนชั่วคราว
โอ้เด็กดีน่ะน่ะได้น่ะ น่ะไม่ได้ เด็กดี
มันมีอารมณ์มันดีนะพี่มันเป็นละออนเสมอสำหรับผมอะ ข้างนี้มันแกนะ มอนเอาเนี่ย เป็นแบบละออนเนี่ยจะมาถึงอย่างนั้นเนอะดีค่ะไหนไหนไหนเพลงอย่างหัวฟังเพลงลิซ่าหมดอะผมหัว
น่ะกะ
ลิซ่าเป็น
ถ้าตัวมีใจฮัก ตัวจะรู้สึกดีๆ
ผมหัวหมดอะ
แต่ถ้าเขาจังมันปุ๊บเนี่ยอย่างก็บ่ดี
ยังบ้าฮักกันหมดอะ
แม่ นะ
ผมหัวว่าผมเคยลึกผมอะลึกมาก่อน
ไม่ใช่ประเดี๋ยวนี้ นู่ไปลาแล้วมันท่าคอน่ะอีลาไปหานันนู่เลย มันคิดว่าแม่มันจะเฮ้ย แม่ก็รักแกน่ะ
เชี่ยเขาเนี่ยปากดีแต่ใจอ่อนหมดอะ
นั่งลงเอออันนี้สั่งนะ สั่งหัวโวมันนั่นไหนเนี่ยหัวโวทีเดียว ดีๆ ไม่ได้ ไปหานันนู่แล้วทำท่าดีๆนั่งลงลูก
ไป
เอาไปใจท้ายสุดนั่งลงลูกเออลูกปีฟังกัน
เพลงสุดท้ายเก่าขนาด
ปีโป้นั่งลงลูกนั่งลง
เอาเร็ว
นั่งลงครับไอเนี่ยกวน มันหวงแม่นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวแม่ให้ขนมนั่งลงลูก ไอ้นี่กวนเนาะมันจะมีสมาธิ เพราะไอ้นี่มันขี้
รู้หรือเปล่า
นั่งลงลูกนั่งลง
ใช่
ตอนที่ฉันนั้นไม่มีใครและเธอไปอยู่ไหน
นั่งมาได้บ้านนี้กวน ทำยีจิวอยู่ดีๆมาไทย
ผมกล้าหอมมุ่นมานี่เนาะมุ่นออกมาพวกว่ามีไม้ว่ะผมจ้องอะเนาะคนเฒ่าคนแก่